สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทีเด็ด Thscore นะครับมาพบกันในวันเสาร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับฟุตบอลวันนี้ก็มีทำการแข่งขันให้เลือกเชียร์กันเยอะเลยนะครับเกมในวันเสาร์แบบนี้ครับมีทั้งบอลทีมชาติและก็บอลลีกนะครับให้ได้ติดตามกันนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะฮะขอไปสรุปผลสองคู่นะครับที่เลือกออกมาหน้าคลิปเมื่อวานนะครับตัวที่ผมเลือกออกมาให้เชียร์ไปที่สาธารณรัฐเช็กนะครับจบเกมเสมอกับโครเอเชีย หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็เมื่อวานเป็นรองอยู่นิดนึงนะครับเสมอครบครึ่งดังนั้นก็ คู่นี้ได้เฮหนึ่งมุมนะครับสำหรับใครที่เชียร์เช็คไปนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งมาจากทีเด็ด Thscore นะครับอังกฤษเมื่อวานทำได้แค่เสมอกับสกอตแลนด์ไปนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ไม่สามารถเก็บสามคะแนนเต็มได้ครับคู่นี้ใครที่เชียร์อังกฤษก็ถือว่าผิดหวังไปนะครับเมื่อวานนี้จำเป็นจะต้องยิงสองประตูเพื่อที่จะได้เฮนะสำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ต้องการข้อมูลสำหรับฟุตบอลในวันนี้นะฮะก็สามารถเข้ามาค้นหาข้อมูลก็ได้นะครับที่เว็บไซต์ทีเด็ด อ่าเว็บไซต์ Thscore นะครับเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลนักวิเคราะห์และก็ข้อมูลสถิติฟุตบอลเอาไว้มากที่สุดแล้วนะครับยังไงก็สามารถเข้ามาค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ Thscore นะครับ สำหรับ ตัวที่ผมจะคัดออกมาวันนี้ก็จะเป็นฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มเหมือนเดิมครับขอไปที่เกม สองทุ่มครับ ฮังการีพบกับฝรั่งเศสนะครับ ฮังการีจะได้เล่นในประเทศตัวเองนะครับเจอกับ ฝรั่งเศสนะครับต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ย ศักยภาพโดยรวมถือว่าแตกต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะ ไปดูผลงานเกมแรกที่ผ่านมาครับ ฝรั่งเศสเนี่ยชนะเยอรมันมาได้ครับ หนึ่งศูนย์ นะส่วนฮังการีเนี่ย แพ้โปรตุเกสครับ ศูนย์สาม การเจอกันหนล่าสุดเมื่อปีโอ้โหย้อนไปไกลเลยนะครับ สองพันห้า ฝรั่งเศสชนะได้ สองหนึ่ง ครับในเกมอุ่นเครื่อง ชนะไป สองหนึ่ง นะครับ อ่ะส่วนผลงานช่วงหลังครับอ่ะมาดูห้านัดหลังสุดของฮังการีเกมล่าสุดก็แพ้โปรตุเกสไป ศูนย์สาม นะครับ แล้วก็มีเสมอไอร์แลนด์ครับ ศูนย์ศูนย์ ชนะไซปรัส หนึ่งศูนย์ อ่าบุกชนะอันดอร่าครับ สี่หนึ่ง แล้วก็มีบุกชนะซานมาริโน สามศูนย์ นะครับ เกมชนะนี่ก็เจอกับทีมเล็กๆทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนฝรั่งเศสครับ ชนะเยอรมัน หนึ่งศูนย์ ครับชนะบัลแกเรีย สามศูนย์ ครับชนะเวลส์ สามศูนย์ ชนะบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะ คาซัคสถาน สองศูนย์ นะครับ ต้องบอกว่าห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะหมดเลยนะครับ มาพูดถึงเรื่องของ ราคากันหน่อยนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยทั้งสองทีมก็ถือว่า สมบูรณ์นะ ฝรั่งเศสนี่ตัวให้เลือกเยอะ อยู่แล้วนะครับ มาที่ในเรื่องของเรทราคาครับ เรทราคาตอนนี้เป็น ลูกครึ่งนะฮะสำหรับฝรั่งเศสขยับขึ้นมาจากลูกควบ ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับทีมเวิร์กนะครับน่าจะดีกว่าโปรตุเกสด้วยนะครับโปรตุเกสเนี่ยชนะฮังการีแบบหืดๆนะมายิงรัวสามลูกในช่วงท้ายเกมผมมองว่าฝรั่งเศส อาจจะไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นนะครับ อาจจะไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นแล้วศักยภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนือกว่านะครับถ้าจังหวะจบสกอร์ไม่ยิงทิ้งยิงขว้างหรือว่าผู้รักษาประตูของฮังการี งัด super save ออกมาโชว์ นะครับผมมองว่าฝรั่งเศสก็น่าจะชนะฮังการีได้ขาดลอยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ที่ ตาไก่ฝรั่งเศสครับ นี่คือหนึ่งคู่ของผมนะครับใครสนใจนะครับก็สามารถเชียร์ตามกันได้นะครับหรือคิดเห็นเป็นไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ อ่ะอีกคู่หนึ่งไปที่ ทีเด็ด Thscore ครับไปดูทัศนะ ฟุตบอลจากนักวิเคราะห์ใน ชุมนุมของเรากันหน่อยดีกว่านะครับ อ่ะผมขอไปที่กลุ่มเทพสกอร์นะครับวันนี้ มาที่ทีเด็ดครับอ ขอดูหน่อยนะครับ ผมจะเน้นอ่า เซียนที่วิเคราะห์บอลยูโรทิ้งไว้นะครับ อ่ะนี่ครับคุณหัวโบราณครับ โอเคเยอรมนีกับโปรตุเกสโอ้คู่ฮาทุมน่าสนใจครับ วันนี้จะยกทัศนะของคุณหัวโบราณมา อ่านให้ฟังนะครับ ส่วนท่านอื่นๆนะครับมีเซียนอีกเยอะแยะมากมายนะสามารถเข้ามาดูกันที่ชุมนุมได้เลยนะครับ คุณหัวโบราณนะครับมาดูทัศนะเซียนกันหน่อยครับ อ่าก็มีบอกว่าเปิดหัวด้วยการชนะฮังการี สามศูนย์ นะครับก็ทำให้โอกาสการเข้ารอบของโปรตุเกสมีสูงเพราะในกลุ่มนี้มีสามทีมเต็งที่ลุ้นเข้ารอบก็คือโปรตุเกสเยอรมันและฝรั่งเศสโดยทางทีมอินซีเหล็กประเดิมสนามด้วยการแพ้ฝรั่งเศสมา ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับ ในสถานการณ์ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะแมตช์นี้ ต้องชนะเพื่อเบรกโปรตุเกสเอาไว้ก่อนครับ เทียบกันระยะหลังเนี่ยทรงบอลของโปรตุเกสยังเหมือนเดิมเล่นมีความแน่นอนส่วนเยอรมันมีหลุดไปเป็นช่วงๆครับ ถึงการเจอกันมาจะเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่าแต่โปรตุเกสยุคนี้ก็มีดีพอที่จะไปเป็นถึงแชมป์ยุโรปหรือแชมป์โลก เกมนี้มองว่ามุมเสมอมีเยอะครับขอเชียร์คริสเตียโนโรนัลโดและเพื่อนเอาไว้ก่อนดีกว่าครับ คู่นี้ทีเด็ดฟุตบอลให้เชียร์ไปที่โปรตุเกสครับ เป็นรองอยู่นะ เสมอควบครึ่งนะฮะ ก็เยอรมันจะได้เล่นในประเทศของตัวเองนะครับก็เหมือนได้เล่นในถิ่นนะครับก็จะได้เปรียบในเรื่องของสนามแวดล้อมสภาพแวดล้อมอะไรประมาณนี้ครับก็เลยเลทก็เลย ให้เหลื่อมกว่านะครับแต่คุณหัวโบราณมองว่า มุมเสมอมีครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่โปรตุเกสครับสู้ได้นะโอเค อ่ะใครสนใจนะฮะก็สามารถเชียร์ตามกันได้เช่นเดียวกันส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปอยู่แล้วอยากจะเข้ามาที่เว็บไซต์ Thscore นะครับ ง่ายๆเลยครับสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวานี้ได้เลยนะครับนะสแกนตรงนี้ได้เลยครับ ช่องทางลัดเลยนะฮะเข้ามาก็สมัครกรอกข้อมูล User ให้เรียบร้อยครับแล้วก็สามารถมาสมัครเข้าชุมนุมต่างๆได้นะครับเข้ามาที่ชุมนุมครับแล้วก็มาที่กลุ่มครับ นะครับเข้ากลุ่มไปก่อนได้เลยนะครับก็ได้ทุกกลุ่มนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีในส่วนของ อ่านักวิเคราะห์ต่างๆนะครับเนี่ยก็สามารถมากด ติดตามกันได้ครับกดเข้าไปที่ชื่อแล้วก็มากดที่จุดสามจุดนี้แล้วกดติดตามได้เลยนะประมาณนี้นะครับจัดไปได้เลยนะครับ ยังไงใครที่ติดตามรับชมอยู่นะครับก็ขอให้เชียร์ฟุตบอลกันอย่างมีความสุขในค่ำคืนวันนี้ครับได้เฮกันเต็มๆนะ วันนี้ลากันก่อนครับสวัสดีครับ